ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางร้าน IDO Mobile Service นะครับ จะมานำเสนออีกหนึ่งอาการนะครับ ครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับ ลูกค้านะครับ เอาไปเช็คกับทางศูนย์นะครับ ศูนย์ iStudio นะครับ ครับ ศูนย์แจ้งกับลูกค้ามาว่านะครับ เครื่องเปิดติดนะครับ แต่จอไม่แสดงผล ศูนย์แจ้งมาว่าน่าจะเกิดจากจอเสียนะครับ แต่ว่าอ่าพอดีลูกค้าไม่ได้ตัดสินใจซ่อมกับทางศูนย์นะครับ ก็เลยเอามาให้ทางร้านผมดูนะครับ ครับ เครื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ลองเช็คคร่าวๆดูแล้วนะครับอ่าผมผมอ่าผมเช็คแล้วนะครับ ก็คือเครื่องเปิดติดทำงานปกติจริงๆนะครับอ่าแต่ว่าจอไม่แสดงผลนะครับ แล้วก็เช็คแล้วนะครับว่าจอไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าเป็นที่ตัวเมมบอร์ดนะครับทำให้จอไม่แสดงผลนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาลอง test คร่าวๆให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดจากตัว supply นะครับ supply ก็จะเป็นแหล่งจ่ายนะครับอ่าคล้ายๆคล้ายๆแบตนะครับ ก็เนี่ยนะครับอ่าตัว supply ก็กำลังวิ่งอยู่นะครับ ครับ แต่ว่าจอก็ยังไม่แสดงผลนะครับ ครับนี่นะครับก็จะเป็น step การกินนะครับของของเครื่องเปิดติดนะครับ ครับก็อ่านี่นะครับก็ยังไม่ติดเดี๋ยวผมจะลองเอาจอใหม่อ่าเป็นจอ test ของที่ร้านนะครับ มาลองใส่เครื่องลูกค้าดูนะครับ ว่าเครื่องเปิดติดหรือเปล่านะครับ อ่าครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวแกะจอก่อนนะครับ ครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องของลูกค้านะครับ ทางร้านก็เช็คคร่าวๆแล้วก็แจ้งอาอาการลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจริงๆเนี่ยเครื่องเปิดติด แต่ว่าอ่า เป็นเป็นตัวเมมบอร์ดนะครับ มีปัญหาเลยทำให้จอมันไม่ขึ้นนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะลองดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ใส่เป็นจอ test ของลูกอ่าใส่เป็นจอ test ของทางร้านแล้วนะครับ ครับเนี่ยนะครับจอก็ยังไม่จอก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากจริงๆจอของลูกค้านะครับ ไม่ได้เสีย แต่ว่าตัวบอร์ดเนี่ยมีปัญหา เลยทำให้จออ่าเลยทำให้ระบบแสดงผลมันไม่แสดงผลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาจอลูกค้านะครับ มาใส่เครื่อง test ของทางร้านนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง test ของทางร้านนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าจอลูกค้าเนี่ยนะครับอ่าภาพขึ้นปกติไหมครับ ครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับจอ test อ่าจอของลูกค้าเองนะครับ จอของลูกค้านะครับ ครับก็คือจอของลูกค้าผมจะเขียนว่าเครื่องซ่อมนะครับเนี่ยนะครับ Apple เปิดติดปกติเลยนะครับ Apple ขึ้นปกตินะครับ แสดงว่าจอของลูกค้าไม่ได้เสียนะครับ แสดงว่าตัวบอร์ดของลูกค้ามีปัญหานะครับ ก็อาการนี้นะครับก็ต้องแก้ไขที่ตัวเมมบอร์ดนะครับ ก็อาการนี้นะครับส่วนใหญ่ถ้าอาการไม่หนักหรือว่าเครื่องลูกค้ายังไม่เคยผ่านการซ่อมมานะครับทางร้านจะใช้ระยะเวลาในการซ่อมนะครับ อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาลองอชมวิดีโอ ต่อไปนะครับ หลังจากทางร้านได้ซ่อมตัวเมมบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ครับเนี่ยนะครับอ่าหลังจากการที่ผมแก้ไขตัวเมมบอร์ดแล้วนะครับอ่าตัวเมมบอร์ดก็จะหน้าหน้าตาเป็นประมาณแบบนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับ ครับตัวเมมบอร์ดนะครับก็คืออ่าที่พูดไปก็คือจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าตัวเมมบอร์ดนะครับส่วน ไอ ซี ที่เสียนะครับที่ทำให้อ่าตัวจอไม่แสดงผลนะครับ ไอ ซี มันก็จะอยู่ใต้พวก string พวกนี้นะครับ ไอ ซี แต่ละตัวก็จะมีหน้าที่อ่าทำงานแตกต่างกันไปนะครับส่วนอาการเสียเดียวกันนะครับอาจจะเป็นที่ ไอ ซี หลายๆตัวก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์นะครับแล้วก็การเปิดลายวงจรดูนะครับอ่าอันนี้ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ ครับเนี่ยนะครับผมกำลังเปิดเครื่องนะครับอันนี้ผมก็ใช้แบตเดิมจากเครื่องของเครื่องลูกค้าเองเลยนะครับ ครับเนี่ยนะครับจอก็จะจอก็จะแสดงผลตามปกตินะครับจอก็ตัวหน้าจอเองก็จะใช้เป็นจอเดิมของลูกค้าเองด้วยนะครับ ครับเนี่ยนะครับก็คือจะขึ้น Apple ปกติแล้วนะครับ ครับก็ถ้าลูกค้านะครับมีเจออาการเสียประมาณนี้นะครับว่าเครื่องเปิดติดนะครับรู้สึกว่าเครื่องมันยังสั่นอยู่แต่ว่าจอไม่แสดงผล ลองไปเปลี่ยนจอร้านอื่นๆมาแล้วนะครับจอก็ยังไม่แสดงผลนะครับอาการนี้นะครับทางร้านก็รับซ่อมนะครับหรือว่าถ้าเป็นอาการของจอเสียนะครับทางร้านก็มีจอให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับที่เป็น iPhone iPad นะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับทางร้าน IDO Mobile Service ได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ศูนย์ นะครับติดต่อช่างเบียร์ได้โดยตรงนะครับครับวันนี้นะครับทางร้านก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมวิดีโอชุดนี้นะครับครับขอบขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอชุดต่อไปนะครับ